ประมาณ 7 เดือนตกใจกับผลลัพธ์มาก เพราะว่าตอนแรกคือหมอบอกเลยว่าฟันล้ม ฟันหาย สารพัดจะเป็นเลยแบบโอ๊ยแม่อาการเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเชื่อใจหมอหมอว่ายังไงก็ตามนั้นเลยไวจริง ๆ ค่ะ แค่ 5 ชุดทุกอย่างกลับมาเหมือนฟันเป็นปกติเลย
ก็จะมีหลักๆก็คือฟันสบลึก แล้วก็มีฟันหายที่อาจจะต้องมีการใส่ฟันในอนาคตนะครับแล้วก็มีฟันซ้อนเกด้วย อุปกรณ์ที่น่าจะเหมาะสมในการจัดฟันรอบนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จัดฟันประเภทแบบใส จะทำให้คนไข้ใส่ได้ดี สบาย ไม่เจ็บปากไม่ค่อยมีแผลร้อนใน ก็น่าจะมีความร่วมมือดี แล้วก็ถ้าเกิดใส่ได้ดีเนี่ยคิดว่าปัญหาต่างๆ 4-5 อย่างเนี่ยน่าจะแก้ไขไปได้หมด ก็เราจะทำการสแกนฟันเหมือน 360 องศา ทั้งฟันบนและฟันล่าง เดี๋ยวเราจะเอารูปแบบของฟันแบบ 3 มิติเนี่ยไปทำการวางแผนว่าอุปกรณ์แต่ละชุดที่เราจะทำการแก้ไขเนี่ยมีลำดับเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วประมาณสัก 7 เดือนเนาะคุณแม่ ฟันที่สบลึกชนเพดานคลายตัวออกมา แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่สบลึกแล้ว แล้วก็เรียงตัวได้ดีด้วย แล้วก็ยังเหลือเครื่องมืออีกนิดหน่อยก็เดี๋ยวค่อยๆใส่ต่อไปคิดว่าน่าจะผลลัพธ์น่าจะดีเลย
การกินเคี้ยวปกติเลยนะคะ ไม่มีแผลร้อนในเลย ทุกอย่างใช้ชีวิตแบบปกติ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าจัดฟันดีมาก ก็คือคิดถูกที่ตัดสินใจเลือกหมอปิงเป็นคนทำให้ในการจัด invisalign ใช้เวลาสั้นผลลัพธ์ถือว่าดีเกินร้อย แนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาการจัดฟันก็มาที่คลินิกรวมทันตแพทย์คัดสรรหมอมาให้ดีที่สุดแล้ว ต้องหมอพลกรจัดฟันเท่านั้นค่ะ